สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับวันนี้รายการพระแท้ถาดแดงรับประกันยันลูกบวชนะครับวันนี้นะครับผมนำพระดีพิธีใหญ่นะครับ เกจิดังในปลุกเสกเยอะเลยนะครับปลุกเสกหลายวาระนะครับ พระที่ท่านเห็นอยู่นี้คือพระกริ่งปวเรศนะครับ รุ่นนี้ออกที่ วัดบวรนะท่านผู้ชมนะ จะเป็นรุ่นที่นี่ครับแปดสิบ สามหกนะครับเห็นไหมครับ เอาว่านะครับตัวจริงเสียงจริงนะท่านผู้ชมนะนะครับ สวยนอนกล่องมาเลยนะ ท่านไหนหาพระดีพิธีใหญ่เนี่ยไม่ควรพลาดนะผมก็เพิ่งผ่านมือและได้มาองค์เดียวแล้วก็เป็นพระแท้นะท่านผู้ชมนะสวยมากนะเห็นไหมครับ นี่นะครับ ส่วนพระกริ่งปวเรศตำนาน พระกิ่งอันดับหนึ่งของเมืองไทยท่านไม่ต้องไปสืบหรอกครับมีไม่กี่คนที่ได้เป็นเจ้าของนะท่านผู้ชมนะ นี่ครับรุ่นนี้เขาว่ามวลสารดีแล้วก็มีการปลุกเสกหลายวาระนะท่านผู้ชมนะ ท่านไหนหาอยู่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับและที่สำคัญพระที่ออกที่วัดบวรเนี่ยนะครับ เป็นพระที่มีประวัติการจัดสร้างชัดเจนและชนวนมวลสารนี่ดีเยี่ยมเลยนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมครับท่านผู้ชมนะ ท่านไหนหาอยู่นี่ปิดได้ปิดนะ ท่านเห็นตัวเลขพร้อมกันทั่วประเทศไทยนะครับนี่ดูด้านหลังครับนี่ดูด้านหลังนะครับต่อโค้ดบริเวณนี้นะท่านผู้ชมนะ นี่เห็นไหมครับ เดี๋ยวกล้องไม่โฟกัสนะท่านผู้ชมนะ ต่อโค้ดบริเวณนี้นะครับเห็นไหมครับชัดเจนชัดเจนนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ โอเคนะครับท่านผู้ชมนะ ท่านไหนหาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับ เอาละครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูยาวๆนะ นะครับ คำว่า พระกริ่งปวเรศนี่ก็เป็นพระกริ่งเบอร์หนึ่งของเมืองไทยอยู่แล้วนะท่านผู้ชมเนาะ รุ่นที่เขาตามหากันอยู่นี่ก็หลายล้านเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมนะท่านไปดูประวัติได้เลยแต่ว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นย้อนยุคนะครับ ออกที่วัดบวรนะครับ โดยสมเด็จพระสังฆราชองค์ก่อนเนี่ยนะครับ ได้พุทธาภิเษกยิ่งใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชมนะ มีการพุทธาภิเษกในหลายวาระเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ได้ชนวนมวลสารของกริ่งปวเรศปีสองห้าสามศูนย์ และชนวนมวลสารทั่วฟ้าแผ่นดินไทยนี่ โอ้โหนำมาหลอมรวมกันนะครับจัดสร้างขึ้นเพื่อให้นะครับ พุทธศาสนิกชนหรือว่า นะครับลูกศิษย์ลูกหาที่มีความเคารพศรัทธาพระสายนี้นี่ได้ใช้นะครับ นี่นานๆทีเจอรอบหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ผมก็เพิ่งเจอเป็นองค์แรกเหมือนกันท่านไหนหาอยู่นี่ไม่ควรพลาดนะครับ ผมจะขึ้นตัวเลขให้นะครับท่านผู้ชมนะ เอาว่าตัวเลขที่ผมขึ้นให้นี่ไม่เหนือบ่ากว่าแรงนะไม่ว่าท่านจะเป็นชาวบ้านไม่ว่าท่านจะเป็นพนักงานบริษัทไม่ว่าท่านจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าหรือไม่ว่าท่านจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจนี่ นะครับท่านเห็นตัวเลขเดียวกันนะนี่คือความชัดเจนของพระแท้ถาดแดงรับกันยันลูกบวชนะท่านผู้ชมนะท่านไหนเห็นก็แคปหน้าจอแล้วก็ข้อความมาได้เลยนะครับด่วนๆนะครับเพราะว่ามีหลายท่านนี่จ้องอยู่นะท่านผู้ชมนะนี่ผมมีรายการเดียวนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมขอเขย่า กิ่งดังกิ่งดังนะกิ่งดังมาพร้อมกล่องกล่องนี่เป็นกล่องเดิมๆนะท่านผู้ชมกล่องเดิมเป็นแบบนี้นะกล่องเดิมๆเป็นแบบนี้นะครับด้านหลังเห็นไหมครับท่านผู้ชมนี่เห็นไหมครับ นี่แบบนี้เลยนะท่านผู้ชมนะผมอัดอยู่ในรถก็อาจจะ แสงอาจจะประมาณนี้แหละเดี๋ยวผมขอเพราะว่าเวลาอัดในรถนี่เราจะมีสมาธินะท่านผู้ชมเดี๋ยวปื๊ดนะครับ อ่า อ่านะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวเลขให้นะท่านผู้ชมนะเอาว่าหายากนะไม่ใช่หาง่ายรุ่นนี้จับตามองได้เลยนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าประวัติการจัดสร้างนี่ชัดเจนเหลือเกินนะท่านผู้ชมแล้วก็มีวาระในการพุทธาภิเษกนี่ ยิ่งใหญ่นะครับหลายวาระเลยนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ชนวนมวลสารนี่ก็ ไม่เป็นสองรองใครนะถ้าเป็นกริ่งปวเรศนี่ก็เบอร์หนึ่งของแผ่นดินไทยอยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมครับต่อโค้ดนะบริเวณนี้นะท่านผู้ชมนะ นี่คือความชัดเจนพระสวยนอนกล่องนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวเลขนะครับท่านผู้ชม ส่วนนะครับท่านไหนหาพระ สายแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีนี่ก็สายเหนียวแหละครับ และก็สายเมตตามหานิยมถือว่าครบเครื่องเลยคำว่ากริ่งปวเรศนี่ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับท่านผู้ชมมีประวัติชัดเจนนะครับ และที่สำคัญรุ่นนี้นี่ ปลุกเสกนี่โอ้ท่านไปดูพิธีได้เลยครับหลายวาระนะผมมีรายการเดียวนะครับ ก็ถือว่าสมบัติผัดกันชมนะท่านผู้ชมผมก็เพิ่งได้มาเหมือนกันแต่ผมก็จะจะต้องนะครับออกตัวเลขไปเพื่อจะได้นำอ่า เงินมาหมุนนะซื้อพระเข้ามาให้ท่านผู้ชมแหละนะท่านผู้ชมนะผมมือเล็กๆนะผมกราบขอบพระคุณทุกท่านที่สนับสนุนผมในทุกช่องทางนะครับท่านไหนอยากเป็นเจ้าของก็แคปหน้าจอและก็ข้อความส่วนตัวมันครับอย่าช้านะครับท่านผู้ชมกราบสวัสดีครับ